ใช่แล้วครับ
ตอนนี้พวกเขาอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วทะโมนแบนด์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ โอ้โห ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ มิวสิคพาซ่า ด้วยนะฮะ รู้หรือเปล่าทะโมนแบนด์ที่เป็นศิลปินกลุ่มแรกเลย ของรายการของเราปกติเลยอันนั้นนั่นนั่น
โอ้ขนาดนั้น
เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยให้สมาชิกในวงที่แบบว่าเยอะแยะเหลือเกิน แนะนำตัวกันหน่อยแล้วกันว่ามีใครเล่นตำแหน่งไหนกันบ้างครับ
จากคิมทะโมนแบนด์ค่ะ
คิมร้องนำนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมมดยักษ์ครับ ตีกลองครับ มดยักษ์ทะโมนครับ
ชื่ออะไรนะ
มดยักษ์ครับ
มดยักษ์โอ้โห ตัวเล็กนิดเดียวชื่อมดยักษ์ ไม่ได้สลับชื่อกันใช่ไหมครับ ขอโทษครับ
แจ้งทะโมนครับแซกโซโฟนครับ
แทมือแซกนะครับ
ผมแปะทะโมนนะครับ เล่นทำเป็ดครับผม
สวัสดีครับ ผมรุ่งทะโมนเป่าทรัมโบนครับ
โอ้โห
ทำไมแกต้องเก๊กขนาดนั้นพี่รุ่ง
สวัสดีครับ ผมจื้อทะโมนครับ เล่นเบสครับผม
อืม
ส่วนคนนี้
คนนี้นะคะอาจจะเห็นว่าเอ๊ะใครไม่คุ้นเลยพี่นุกพอดีว่าขาเจ็บค่ะต้องเข้าโรงพยาบาล3 เดือนก็วันนี้มีพี่เก่งมาช่วยเล่นให้กับทะโมนด้วยค่ะ
อ๋อนะครับจังเลยผมรู้สึกว่ามันแบบยิ่งใหญ่อลังการ
แต่ผมรู้สึกว่าพี่รุ่งจะแบบว่าคึกคักที่สุดในวงแล้ว
ตอนนั้นเล่นแนวไหนกัน
ตอนนั้นคือจับตอนแรกเลยคือจะเป็นมดกับแป๊ะในยุคแรกเขาก็ด้วยความที่ตอนแรกเป็นเลเก้สกาเลยใช่ไหมพี่
ครับ
ไม่พี่ก็มีนะคะ
แหม
อันนี้อยากเล่ามากเพราะว่าตอนนั้นพี่ลุงยังไม่มา
อ๋อ
เพราะว่าพี่ลุงอยู่เกษตรเขาห้ามเอามออื่นมารวม
อยู่เกษตรด้วยไงล่ะ
ถึงว่าพี่ลุงหน้าตาเป็นเกษตรกรมาก
ไม่ใช่ ไปหลังจากเดี๋ยวผมสัมภาษณ์ต่อให้ได้ครับ
โทษครับพี่ลุงครับ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีนาตกฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี และพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นมานี่ แม่เท่านี้ก่อนละกัน
โอ้โห
ก็เป็นอย่างนี้นั่นเอง
ขนาดจำไม่ได้นะพ่อคุณแม่คุณเลย แป๊ะซะขนาดนี้
อาศัย
จำได้ผมจำได้ทุกคอร์ดครับ
นี่
ไม่พลาดเลย
เต้นอย่างเดียว
แต่เห็นพี่เต้นพี่เต้นนำก่อน
พี่แบบว่าเฮ้ยดีดไม่ได้เอา
เต้นนำก่อนเลย
เต้นข่มไว้ก่อนจะได้แบบว่าไม่ถือว่าไม่ถ่วงความเจริญเพื่อนทำดีทำดีทำดีขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆพอจะเห็น